แบ่งแต้มสุดมัน เมืองทองยูไนเต็ดเฝ้ารังไล่ตีเจ๊าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-2 การแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก 2023-24 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 ณ ธันเดอร์โดมสเตเดียม ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 ที่มี 17 คะแนนจากการลงสนาม 9 นัดบุกไปเยือนคู่แค้น กิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 12 ที่มี 13 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัด นาทีที่ 3 จังหวะลุ้นครั้งแรกของเกมสุพรปีนากาตาโพได้บอลทางริมเส้นฝั่งขวาก่อนจะบรรจงตั้งป้อมเปิดบอลโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษสุภชัยใจเด็ดได้ตั้งหัวโหม่งบอลเข้าประตูไปปราสาทสายฟ้าบุกทะยานขึ้นนำกิเลนผยอง 1-0 นาทีที่ 40 กิเลนผยองได้เล่นสวนกลับวิลเลียนพ็อปแทงบอลเร็วจากแดนหลังมาที่กลางสนามปรเมศอาจวิไลเก็บบอลได้กระชากขึ้นหน้าก่อนจะจ่ายออกขวาให้เจริญศักดิ์วงกรลากจี้เข้าในมาในกรอบเขตโทษแล้วตัดสินใจยิงเรียดบอลพุ่งผ่านศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าประตูไปเมืองทองยูไนเต็ดตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็น 1-1 จากนั้นไม่มีจังหวะลุ้นประตูเพิ่มจบครึ่งเวลาแรกเสมอกันอยู่ 1-1 กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ 61 จากนาทีที่ 55 ธีราทรบุญมาทันเปิดเตะมุมทางขวาเข้าไปในกรอบ 6 หลาโกรันเคาซิตวิ่งเข้าหาบอลทริสตองโดวิ่งตามมาชนจากด้านหลังจากนั้นห้อง VAR แจ้งเตือนผู้ตัดสินเพื่อเช็คจังหวะจุดโทษก่อนที่ผู้ตัดสินจะวิ่งไปดูจอภาพแล้วกลับมาเป่าให้เป็นจุดโทษโกรันเคาซิตลุกมารับหน้าที่สังหารยิงไปทางขวามือของตัวเองบอลเข้าประตูไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งเป็น 2-1 นาทีที่ 78 วิลเลียนพ็อปเปิดบอลจากกลางออกไปทางขวาเจริญศักดิ์วงกรเก็บบอลได้ก่อนจะเปิด ดอนเข้าไปในเขตโทษวิลเลียนพ็อปวิ่งเข้าไปโหม่งบอลตั้งสเตฟานเชโปวิชพุ่งโหม่งซ้ำดาบ2เข้าประตูไปเมืองทองยูไนเต็ดตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-2 จากนั้นไม่มีจังหวะลุ้นทำประตูเพิ่มแบบจะแจ้งจากทั้งสองทีมจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเสมอเมืองทองยูไนเต็ด 2-2